ค่ะ ให้ทวน
เกียรติ ดับเบิลยู บี ที วี ขอแจ้งท่านผู้ชมที่รับชม รายการข่าว สาระ ธรรมะ ผ่านจานดาวเทียมไทยคมระบบ ซี แบนด์ โดยท่านผู้ชมปรับจูนขึ้นความถี่ช่อง สามสี่แปดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ แนวการรับ H Symbol Rate สามศูนย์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  สำหรับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านกล่อง พี เอส ไอ ดูได้ที่หมายเลขช่อง สอง สาม เก้า ท่านผู้ชมที่รับชมผ่านกล่อง InfoSat รับชมได้ที่ช่องหมายเลข หนึ่ง แปด เก้า ท่านผู้ชมที่รับชมผ่านกล่องไทยแซทรับชมได้ที่ช่องหมายเลข หนึ่ง แปด เก้า ท่านผู้ชมที่รับชมผ่านกล่อง ไอเดียแซทรับชมได้ที่ช่องหมายเลข หนึ่ง แปด เก้า ท่านผู้ชมที่รับชมผ่านกล่อง Leotech รับชมได้ที่ช่องหมายเลข หนึ่ง แปด เก้า สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ โทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สี่ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สาม
ศูนย์วิปัสสนามูลนิธิโพธิวนา ขอเชิญร่วมปฏิบัติธรรม เพื่อเสริมบุญเสริมบารมี โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง เก้า หก ห้า สอง สาม ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สอง แปด ห้า เจ็ด หก เจ็ด
สวัสดีค่ะ ขณะนี้ท่านผู้ชมกำลังรับชมรายการของสถานีวิทยุโทรทัศน์ โลกพระพุทธศาสนาเฉลิมพระเกียรติค่ะ ท่านผู้ชมสามารถร่วมอนุโมทนาและอุปถัมภ์รายการของสถานีได้ตามกำลังศรัทธานะคะ โดยโอนเงินผ่านบัญชีออมทรัพย์ ธนาคารกรุงเทพ สาขาบางรัก ชื่อบัญชีวัดยานนาวา เลขที่บัญชี สอง สี่ สอง ขีดศูนย์ ขีดสาม สาม ศูนย์ แปด ห้า ขีดศูนย์ หรือโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง หก เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สี่ ค่ะ
วายโซย่าไม่ใช่เพียงแค่ธุรกิจขายอาหาร แต่วายโซย่าเป็นปณิธานที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับสังคม วายโซย่าจึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่มอบให้กับทุกๆท่านที่รักสุขภาพ รักคนที่ท่านรัก และรักโลกใบใหญ่ของเราด้วยค่ะ
รีบเลย เดี๋ยวสาย
ครั้งแรกที่ใช้ยาสีฟันสมุนไพรดอกบัวคู่ก็ไม่ได้เลือกเองหรอกครับ แต่ยิ่งใช้ฟันก็ยิ่งสะอาดดูแข็งแรง และอีกหลายคนที่มั่นใจเหมือนผม เพราะเชื่อในพลังของสมุนไพรธรรมชาติ ไม่ว่าสถานการณ์ไหนก็เอาอยู่ ดีแบบนี้ผมจึงมั่นใจ ส่งต่อสมุนไพรให้ดูแลสุขภาพเหงือกและฟันของคนที่ผมรัก ยาสีฟันสมุนไพรดอกบัวคู่เพื่อสุขภาพเหงือกและฟันที่สะอาดดีจากธรรมชาติ
เริ่มต้นจากจุดเล็กๆ ด้วยจิตวิญญาณของบรรพชน ส่งต่อผ่านกาลเวลา เคี่ยวกรำ ฝึกฝนจนชำนาญ สืบสานจากรุ่นสู่รุ่น เป็นมากกว่าศิลปะ เป็นมากกว่าวัฒนธรรม คือเส้นเลือดหล่อเลี้ยงเชื่อมโยงความเป็นไทย บ่งบอกถึงอัตลักษณ์รากเหง้าวัฒนธรรมอันยาวนาน ความวิจิตรการที่ไม่เหมือนใคร ศิลปะวัฒนธรรมไทย ให้อะไรมากกว่าที่เราคิด
ค่ะเราก็กลับมาพบกับช่วงที่สองของรายการพุทธปทีปนะคะสำหรับในช่วงที่สองนี้นะคะก็เราก็จะมาสนทนากันในเรื่องประเด็นของพระสูตรนี้นะคะว่าเราสามารถที่จะน้อมนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรนะคะสำหรับวิทยากรที่จะมา ร่วมสนทนาธรรมนะคะมาให้ความรู้เราก็เช่นเคยค่ะท่านอาจารย์วุฒิชัยอ่ำบำรุงค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็แขกรับเชิญผู้ที่จะมาร่วมสนทนาธรรมในวันนี้นะคะก็คือเป็นพี่เจนณัฐนิชาบุญธรรมค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะก่อนอื่นก็ต้องขอสรุปนะคะเกี่ยวกับประเด็นในเรื่องของพระสูตรวิตกะสันฐานสูตรนะคะที่ทางท่านเจ้าคุณได้อธิบายให้ฟังนะคะว่าพระพุทธองค์นะคะได้ทรงตรัสถึงวิธีการ กำจัดความคิดที่เป็นอกุศล ห้าประการนะคะว่า ประการที่หนึ่งก็คือทรงบอกให้ภิกษุนมัสนมัสการ มนสิการนิมิตอื่นซึ่งประกอบด้วยกุศลนอกจากนิมิตนั้นนะคะอาจารย์แล้วก็ในข้อที่สองเมื่อภิกษุนั้นพิจารณาให้พิจารณาถึงโทษแห่งวิตกเหล่านั้น ในประเด็นที่สามในข้อที่สามนะคะพระพุทธองค์ทรงตรัสให้พระภิกษุไม่ระลึกถึงไม่มนสิการถึงวิตกเหล่านั้นนะคะในประเด็นที่สี่ พระพุทธองค์ทรงตรัสให้ภิกษุนั้น มนสิการวิตกะสังขารและสันฐานแห่งวิตกเหล่านั้นนะคะแล้วก็ในข้อที่ห้าพระพุทธองค์ทรงให้พระภิกษุ นั้นกดฟันด้วยฟันหรือว่าใช้ลิ้นดันเพดานไว้แน่นใช้จิตข่มขันจิต ทำจิตให้เร่าร้อน อย่างนี้ก็เลยอยากจะเรียนถามทางท่านอาจารย์วุฒิชัยนะคะว่าเรามีทั้งห้าข้อเนี่ยมีความเป็นมาอย่างไรแล้วก็มีวิธีการทำอย่างไรค่ะอาจารย์
ก็ ถ้าเราได้อ่านพระสูตรจะเห็นว่า พระองค์ทรงใช้คำว่า ทรงเป็นผู้เชี่ยวชาญ ในการที่จะละ อกุศล
ค่ะ
ซึ่งนี่เป็นวิธีการที่พระองค์ใช้ในขณะที่พระองค์ยังเป็นพระโพธิสัตว์ ในระยะเวลาหกปีก่อนการบรรลุธรรมนั้น
อืม
ในขณะที่พระองค์ตั้งใจบำเพ็ญเพียรประพฤติปฏิบัตินั้น พระองค์ก็พยายามที่จะละอกุศล
ค่ะ
ออกจากใจ แล้วนี่ก็ปีเป็นเรียกได้ว่าเป็นยุทธวิธีที่พระองค์ทรงค้นพบ
ค่ะ
หนึ่ง หาสิ่งที่ตรงกันข้ามกับมัน หนามยอกเอาหนามบ่ง โลภมาสมมติจิตที่เป็นกุศลโลภมา
ค่ะ
ก็ เอาความไม่โลภนั้นเอาชนะมัน โกรธมาเอาความไม่โกรธชนะ
อืม
หลงมาเอาความไม่หลงนั้นชนะ นั่นก็คือมาอย่างไรก็เอาธรรมชาติที่ตรงกันข้ามกับสิ่งนั้นนั้นดับสิ่งนั้นไป
อืมอืม
เหมือนน้ำดับไฟอย่างไรอย่างนั้น
อืมค่ะ
สองก็คือโทษของมัน เห็นความเลวร้ายเห็นผลที่เกิดขึ้นแล้ว อกุศลนั้นเนี่ยมันทำให้หัวใจของเราเนี่ยมีแต่ความทุกข์บทสรุปสุดท้ายมัน เป็นความทุกข์ทั้งสิ้น ซึ่ง คนส่วนมากนั้นมองไม่เห็นถึงผลบั้นปลายสุดท้าย ของความคิดที่เป็นอกุศล
อืม
เช่น เขายังไม่เห็นว่าหากเขายังโกรธต่อไปเรื่อยๆเนี่ยสุดท้ายมันก็จะทำให้หัวใจเขาทุกข์นะ หัวใจที่มันเจ็บช้ำกับความโกรธนี่มัน
อืม
มันเป็นตัวเองที่ทุกข์นะ ใครที่ยังสะใจกับความโกรธเนี่ย
อืม
รู้สึกว่าโกรธแล้วมัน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 สะใจมันยิ่งโกรธมัน
อืม
ยิ่งรู้สึกว่าตัวเองนั้นมี มีอิทธิพลมีอิทธิฤทธิ์เก่งกาจสามารถกว่าคนอื่นสามารถที่โกรธและกระทำย่ำยีผู้อื่นได้นะ
อืมมันเหมือนเราพอใจที่จะโกรธใช่ไหมคะอาจารย์อย่างนั้น
อืมนั่นนะเราต้องเห็นโทษของมันเมื่อเมื่อมองให้เห็นโทษแล้วเนี่ยจิตมันก็จะคลายไปจากความคิดนั่นเอง
อืม
สามก็คืออย่าไปนึกถึงมัน
ไม่นึกถึงอย่างไรคะอาจารย์
ไม่นึกถึง ก็ไม่นึกถึงก็ไม่นึกถึงเหมือนที่พระเดชพระคุณท่านพูดเมื่อกี้ ยกตัวอย่างในพระไตรปิฎกว่าเหมือนบุคคลมีตา ถ้าไม่อยากเห็นก็หลับตาสิ
อืม
หลับตาแล้วมันก็ไม่เห็นแล้ว แต่ถ้ายังลืมตาอยู่แล้วยังบอกว่าไม่อยากเห็นแล้วจะโทษใครได้ล่ะก็ลืมตานี่
อืม
ทันทีที่ลืมตามันก็ต้องมองเห็น ไม่อยากเห็นก็หลับตาอย่างนั้น
ค่ะ
ข้อที่สี่ก็คือ หาเหตุของมัน เคยถามตัวเองบ้างไหมว่าทำไมถึงต้องคิดแบบนั้นด้วย
อืม
ความโลภโกรธหลงเนี่ยดีเหรอ ถ้ารู้ว่าไม่ดีแล้วทำไมถึงยังทำล่ะ เป็นศิษย์ของพระพุทธองค์เป็นลูกพระพุทธองค์ไม่ใช่เหรอ การประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธองค์นั้นเป็นเรื่องที่ถูกต้องไม่ใช่เหรอ แล้วถ้าเกิดเราไม่ทำตามทำไมไม่ทำล่ะ เคยถามตัวเองบ้างไหม ไม่กล้าถาม
อืมค่ะ
กลัวจะรู้คำตอบ
อืม
เพราะหลงผิดแต่แรก ยังหลงไหลและพึงพอใจในอกุศลจิตอยู่
อืมสำคัญคือไม่รู้ว่ามันไม่ดีไม่รู้ตัวค่ะ
ไม่รู้ตัวนี่ก็นึกว่าคน มีชีวิตอยู่อย่างไม่รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดเลย และอันที่ห้านี่ก็คือใช้กำลังข่ม
ค่ะ
ฆ่ามันซะ ถ้าเกิดว่าใช้เหตุผลอย่างไรแล้วเนี่ยความคิดไม่ดีนั้นก็
อ่า
ก็ยังไม่หายไป
ค่ะ
ก็จัดการมันด้วยกำลัง
กำลังกายใช่ไหมคะอาจารย์ทางกาย
ทั้งกำลังกายและกำลังใจมาด้วยกันทั้งคู่
อืม ค่ะ
ที่บอกว่าใช้กำลังกายด้วยก็เพราะว่าท่านพูดว่ากำหมัดแล้วกัดฟัน
ค่ะ
ลองทำดูท่านผู้ชมทางบ้านกำหมัด กัดฟัน หยุดคิดอกุศล โกรธอยู่ก็
อืม
หาเหตุผลอย่างไรก็เลิกโกรธไม่ได้หยุด หยุดโกรธ หรือ นั่งฟังธรรมแล้วง่วงอยู่ ลองกำหมัดแล้วกัดฟันแล้วก็บอกตัวเองสิว่าหยุดง่วง ก็คือถ้า ถ้าเกิดหาเหตุผลแล้วยังหยุดไม่ได้ก็ต้องใช้กำลังอย่างนี้ ไม่ว่าเทคนิคใดๆ สุดท้ายมันต้องใช้ทั้งกำลังกายกำลังใจ ในการที่จะฟันฝ่า ในการที่จะผ่านบททดสอบ คนอ่อนแอเอาชนะอะไรไม่ได้ จะเห็นว่าพระพุทธองค์นี้ทรงทรงมีพระปัญญาล้ำลึกแล้วก็ หนทางแห่งความพ้นทุกข์นั้นพระองค์ ใช้ชีวิตอุทิศแสวงหามาไม่ได้ศึกษาจากตำราเล่มไหนหรือฟังจากใคร เอาชีวิตไปทดสอบมาว่าทำอย่างไรถึงจะเอาชนะหัวใจตัวเองได้ นี่ก็เป็นประเด็น ย่อๆในทั้งห้าข้อนั้น
อืมทั้งห้าข้อค่ะ
เจนมีคำถามอะไร
ค่ะ
ค่ะพี่เจนมี
ไหม
ค่ะ
คำถามมาถามอาจารย์นะคะวันนี้
ค่ะก็จากที่ได้ฟังพระสูตรเนี้ยหนูก็ยังมีคำบางคำที่ยังไม่ค่อยเข้าใจอยากจะให้อาจารย์ช่วยขยายความอะค่ะ
เช่น
อย่างเช่นที่เขาท่านจะกล่าวว่าภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ขวนขวายในอธิจิตหนึ่ง อ่าควรจะมนสิการถึงนิมิตอย่างไรคะแล้วก็ อ่าจิตที่มีสมาบัติแปดหมายถึงยังไงอะคะ
อืม บางทีก็เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจว่า คำสอนของพุทธศาสนาที่ถูกบันทึกไว้ในพระไตรปิฎกนั้นเนี่ย ด้วยสำนวนแล้วก็การแปลเนี่ยบางครั้งผู้ที่ไม่ได้เล่าเรียนศึกษามาบางทีก็ไม่เข้าใจความหมายแล้วก็ ถึงแม้เป็นภาษาไทยนะบางทีอ่านแล้วก็ยังไม่รู้ว่าพูดถึงอะไร
ค่ะ
ต้องมานั่งแปลไทยเป็นไทยอีก แต่ นั่นเป็นเรื่องที่ดีแล้วอย่างน้อยเนี่ยเราก็ได้มีโอกาสได้ศึกษาและทำความเข้าใจ เมื่อเห็นว่ายากนั่นแสดงว่าเราสั่งสมมาน้อย
อืม
เราให้ความสำคัญน้อย แล้วการให้ความสำคัญน้อยกับคำสอนของพระพุทธศาสนาไม่ดีหรอก เราสั่งสมไว้มากๆเนี่ยฟังไว้มากๆอะไรที่ไม่เข้าใจก็พยายามทำต่อไปสิ่งที่ยากอ่ะมันก็จะง่ายเองนั่นแหละ
อืม
แล้วจงภาคภูมิใจเถอะว่า นั่นเป็นพุทธพจน์เป็นคำสอนของพระพุทธองค์
ค่ะ
อืม
พระองค์ทรงตรัสตักเตือนให้ภิกษุนั้นพยายามเพิ่มพูนอธิจิตฝึกฝนอธิจิตนั่นก็คือการทำจิตให้ยิ่ง นั่นก็หมายถึงการปฏิบัติสมาธิ ที่ในที่นี้ก็หมายถึงสมาบัติทั้งแปดนั่นแหละ
อืม
อ๋อค่ะ
สมาบัติทั้งแปดนั้นประกอบไปด้วยรูปฌานสี่
ค่ะอรูปฌาน
อรูปฌานสี่
ค่ะ
ซึ่งมีรายละเอียดพอสมควรอาจารย์สรุปให้ง่ายๆว่าก็หมายถึงสมาธินั่นแหละ จิตที่มีสมาธินั้นเป็นบาทฐานแห่งวิปัสสนา
อืม
เข้าใจหลักการสำคัญอย่างนี้
อืม ค่ะ
อืม
จิตที่เป็นสมาธินั้นมีกำลังเข้มแข็ง เพราะสงบ ไม่วุ่นวายไม่อ่อนแอ เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงเป็นบาทฐานเป็นฐานอย่างดีของวิปัสสนา จิตที่เป็นวิปัสสนาเข้าใจวิปัสสนาคือจิตที่เห็นความจริง
ค่ะ ค่ะก็คือปัญญา
อย่างเช่นใช่สมมุตินะ พวกเราเนี่ยถูกสอนอบรมมาเนี่ยมีปัญญาในระดับหนึ่งที่เป็นปัญญาที่เกิดขึ้นจากการฟังสุตตมยปัญญา
ค่ะ
ว่า สรรพสิ่งในโลกนี้เนี่ยเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่ดับไป ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เราก็รู้ว่าทุกอย่างที่เกิดเกิดขึ้นแล้วก็ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป
อืม
อะไรที่เคยมีอยู่กับเราสักวันหนึ่งก็หายไป แต่ทุกครั้งที่มันหายไปเราเสียดายทุกครั้ง จริงไหม ต่อให้
ค่ะ
ก็จริง
เราพูดในใจเรารู้ว่ามันต้องหายไปเป็นธรรมชาติ เราก็เสียดายทุกครั้งนั่นหมายถึงเรารู้แต่ว่าเรายังไม่เข้าถึงนำมาปฏิบัติจริงไม่ได้
อืม
เรายังไม่ได้เชื่อสิ่งที่เรารู้นั้นเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ถ้าเราเชื่อจริงๆเราจะไม่เสียดายใช่ไหมคะ
พื้นฐานของความเชื่อจริงๆนั่นหมายถึงจิตที่มีกำลังที่จะเชื่อ
ค่ะ
เช่น ความโกรธไม่ดีถูกสอนมาอย่างนี้
แต่แต่เรายังโกรธอยู่
แต่ยังโกรธ
ก็ยังก่อน
ค่ะ
เพราะไม่สามารถที่จะห้ามความโกรธของตัวเองได้
อืมค่ะ
อืม
นั่นก็เป็นเพราะว่า กำลังของสมาธิไม่มีไม่ดี
อืมค่ะ
ความเข้มแข็งน่ะไม่ดีสมาธิน่ะคือความเข้มแข็งของใจ
อืมค่ะ
ถ้าใจสงบได้เนี่ยก็จัดการได้ทั้งหมดนั่นแหละ
อืม
เพราะฉะนั้นสมาธิจึงเป็นบาทฐานสำคัญ รู้มากขนาดไหนทำไม่ได้มันก็เท่านั้น
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งสมถะและวิปัสสนาจึงเป็นผลที่สืบเนื่องซึ่งกันและกัน
ค่ะ อืมค่ะ
สนับสนุนซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยในสมัยพุทธกาลพระเจ้าเนี่ยพอตรัสพระสูตรนี้ก็บอกภิกษุนั่นเรือนว่าง นั่นเธอจงไปบำเพ็ญเพียรอธิจิตเพิ่มพูนกำลังของสมาธิให้มากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
อืม
เพราะทั้งห้าวิธีที่กล่าวไปในเบื้องต้นเนี่ยสักครู่นี้นี่ล้วนต้องใช้ความเข้มแข็งของใจทั้งนั้น
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าฐานของสมาธิดี ก็จะสามารถทำอย่างที่คิด สามารถที่จะปฏิบัติตามความเชื่อของตัวเองได้
อืมค่ะ
อืม
เหมือนนักกีฬาที่มีทั้งกำลังและมีทั้งเทคนิคน่ะ
อืม
อืมค่ะ
ส่วนคำว่ามนสิการนั้นเนี่ยก็ ความง่ายๆเนี่ย ก็คือกระทำไว้ในใจ ก็คือ
อืม
คิด
คิด
การคิด
ในใจค่ะ
ใช่ มนสิการนิมิต นิมิตเนี่ยคนที่ไม่ได้ศึกษา
อืม ค่ะ
คำสอนของพระพุทธศาสนาก็จะเข้าใจว่าเป็นภาพ มักจะถูกใช้ในความหมายนั้น
อืม
แต่ในความหมายในที่นี้นิมิตนี่หมายถึงเครื่องหมาย
ค่ะ
นิมิตนั้นมีทั้งรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่ปรากฏขึ้น เรื่องราวใดๆที่ปรากฏขึ้นในใจ
ก็คือความคิดไหมคะอาจารย์
ก็คือนิม
ความคิดที่ปรากฏขึ้น เรื่องราวที่ปรากฏ ความหมายที่ปรากฏขึ้นในใจ
อืม
นั่นนิมิต
ก็คือนิมิตฮะ
ยกตัวอย่างเช่น เมื่อกี้นี้ตอนกลางวันเราไปทานอะไรกันมานะ
อาหารญี่ปุ่นค่ะ
เราไปทานอาหารญี่ปุ่นกันมา เออ เป็นอาหารที่มีเกรด วี ไอ พี มาก
ใช่ค่ะอาจารย์
ราคาแพงพอสมควร แต่ว่ามีเซลล์มีลดราคา
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราเลยไปทานกันมา
ใช่ค่ะ
อืม
ยุจำรสชาติอะไรได้บ้าง
อ๋อ <chuckles>
จำรสชาติอะไรได้บ้าง
ก็จำ
ทานอะไร
วาซาบิได้ค่ะอาจารย์
จำวาซาบิได้
ได้
พอพูดถึงวาซาบิเนี่ย จิตของเรานี่ก็นึกถึงรสชาติของวาซาบิทันที
ค่ะ
นึกออกไหม
ค่ะ
จำเนื้อหานั้นได้ จำเรื่องราวว่าอาการของวาซาบินี่เนี่ยมันจะต้องขึ้นจมูกใช่ไหม มันนึกถึงเลยใช่ไหม ไอ้นั่นน่ะที่มันวูบเข้ามาในหัวใจของเราในสมองเรานั่นน่ะ
อืม
ปรากฏขึ้นน่ะเป็นรสใช่ไหม
ใช่ค่ะ
รสของวาซาบิ
ใช่ค่ะนึก
นั่นก็นิมิต
นึกถึงรสแล้วก็กลิ่นมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ใช่ พอนึกถึงแล้วเราก็คิดต่อจากนิมิตนั้น
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นในที่นี้เนี่ยเรื่องราวที่เป็นอกุศลทั้งหลายที่เกิดขึ้นในจิตเนี่ย ก็เป็นนิมิตที่เป็นอกุศล หมายถึง ความคิดที่เป็นอกุศลทั้งหมดนั่นแหละ
ค่ะ
อธิบายคร่าวๆอย่างนี้ให้เข้าใจ
อืมค่ะ
แล้วเพราะฉะนั้นพระองค์จึงตรัสว่า หากมีนิมิตอันเป็นอกุศลเกิดขึ้น อย่างเช่น สมมุติเราไปทานแล้วเราติดในรสชาติ แล้วเราก็ยังอยากจะไปทานอีก
ค่ะ
พยายามขวนขวายต้องกลับไปหาทานไปหาเงินไปซื้อมาทานอีก
ค่ะ ค่ะ
นี่เราเป็นทาสของราคะเป็นโลภะจิตละอย่างที่บอก
อืมค่ะ
อืม
มีความอยาก
พอใจในรสชาติ
ค่ะ
นี่ก็ต้องเป็นทาสก็ต้องอยู่ภายใต้อำนาจมัน
อืมค่ะ
ทีนี้ก็ต้องห้าม ด้วยธรรมที่ตรงกันข้ามยกตัวอย่างนี่ความอยาก
อ๋อ
ติดในรสชาตินี่ อะไรที่จะเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับจิตดวงนี้ล่ะ
อืม
ทำยังไงอ่ะ
ไม่อยาก ก็นึกไม่อยาก
ไม่อยาก
มันนึกมันต้องนึกถึงโทษของมันนะอาจารย์
<chuckles>
หลายวิธี
อ๋อ ค่ะ
ใช่ยกตัวอย่างเช่น
ก็คือ
หนึ่ง ต้องเข้าใจก่อนว่าอกุศลจิตดวงนั้นมีสภาพอย่างไร มีลักษณะอย่างไร
อืม อันนี้คือหาต้น ต้นเหตุของ
ต้องเข้าใจว่ามันคืออะไร
ค่ะ
พอเข้าใจว่ามันคืออะไรแล้วถึงจะรู้ว่าแล้วอะไรตรงกันข้าม
อืม
เช่น ความยินดีในรสชาตินี้ ความอยากในรสชาตินี้
ค่ะ
อยากให้ร่างกายของเรา
เป็น
ใช่ไหม
ค่ะ
ได้รับรสชาติดีๆ ใช่ไหม
ค่ะ
ได้ทานของที่อร่อยๆ ใช่ไหม
ค่ะ
มีความยึดมั่นในร่างกายใช่ไหม เพราะผู้ที่จะไปรับประทานนี่คือกาย ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม
เออนี่ยึดติดในกายหลงไหลในกายเรา
ค่ะ
เนี่ยถ้าเกิดเราพิจารณาเห็นกายนี้ไม่ใช่ของเรา
อืมค่ะ
ความคิดที่อยากจะไปกินให้กับให้ร่างกายนี้ได้กินยังอยู่ไหม
ไม่อยู่นะ
อืม ไม่
มันก็จะเริ่มถอยๆไป
น้อยลงค่ะ
เอ่อ ความอยากในอาหารเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะเริ่มลดถอยไป
ค่ะ
หยุดด้วยความไม่อยาก
อืม
ไม่ยึดติดในร่างกาย
ค่ะ หรือว่ากินอย่างอื่นก็จะอิ่มเหมือนกัน
ใช่ อะกินคือกินอะไรมันก็
กินอย่างอื่นแทน
อิ่มเหมือนกันค่ะ
มันก็อิ่มทั้งนั้น อืม อ่ะ มีคำถามอะไรอีก
ก็อยากจะถามอาจารย์นะคะว่า
ถามว่า
เมื่อพูดถึงการนิมิตถึงสิ่งอื่น ก็คือไม่ได้อยู่กับความคิดใช่ไหมคะ การ การกำหนดคิดถึงสิ่ง สิ่งอื่นเนี่ย มันก็จะคืออารมณ์กรรมฐาน ใช่ไหมคะอาจารย์ เราสามารถที่จะกำหนดกรรมฐานอะไรได้บ้าง แล้วก็แต่ละกรรมฐานเนี่ยมีประโยชน์แตกต่างกันอย่างไรคะอาจารย์
กรรมฐานในพระพุทธศาสนาเนี่ย เมื่อพูดถึงกรรมฐานก็หมายถึงสมถกรรมฐาน แล้วก็วิปัสสนากรรมฐาน นั่นก็หมายถึงอุบายเป็นเครื่องสงบใจ แล้วก็อุบายเป็นเครื่องเรืองปัญญา
ค่ะ
เมื่อว่าด้วยสมถกรรมฐานนั้นก็คือหนทางแห่งความสงบใจนั้นก็มีถึง สี่สิบ วิธี
ค่ะ
อาจารย์สรุปให้ง่ายทั้งใน ห้า ประเด็นนั้นว่า ในประเด็นที่หนึ่งนั้น การหาธรรมที่ตรงกันข้ามนั้น หมายถึงนิมิตที่เป็นตรงกันข้ามกับอกุศลนั้นๆเราสามารถที่จะจัดกรรมฐานที่สอดคล้องกับจิตที่เป็นอกุศลได้ เช่นเมื่อโลภะจิตเราเกิดขึ้น
ค่ะ
โลภะจิตเราเกิดขึ้น อยากได้ อยากมี อยากเป็น หลงไหลในสิ่งใดต่างๆ เราสามารถเจริญอสุภกรรมฐาน
อืม ค่ะ
ที่อสุภกรรมฐานนี่พิจารณาเห็นซากศพ เห็นความไม่สวยไม่งาม
ค่ะ
เมื่อพิจารณาอย่างนี้แล้วความหลงไหล ความชอบใจในความสวยงามนั้นก็จะหายไป
อา
หรือ
ค่ะ
มีโทสะจิตเกิดขึ้นกรรมฐานที่ตรงกันข้ามกับโทสะจิตนั่นก็คือพรหมวิหาร มีเมตตา
ค่ะ มีเมตตา
เมตตา
ใช่เมื่อมีเมตตาเกิดขึ้นปุ๊บโทสะจิตก็จะหายไป
ค่ะ
อย่างนี้ชื่อว่าใช้กรรมฐานที่ถูกต้อง
อืม
สอดคล้องกับอกุศลนั้นๆเหมือนกับไฟเนี่ยบุคคลจะใช้อะไรดับก็ได้บางคนอาจจะใช้ใบไม้สดบางคนอาจจะใช้กิ่งไม้แห้งบางคนอาจจะเอาอะไรก็ได้มาดับไฟแต่สิ่งที่เป็นธรรมชาติตรงกันข้ามดับกับไฟแล้วดับได้ดีที่สุดก็คือน้ำการใช้กรรมฐานที่ถูกต้องกับอารมณ์นั้นๆเนี่ยก็เหมือนกับการใช้น้ำดับไฟเพราะถือว่าเป็นข้าศึกกันโดยตรง
อืมค่ะ ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นในส่วนของข้อที่สองที่เอ่อเห็นโทษของมัน
ค่ะ
เห็นโทษของมันนี่ก็เป็นจิตที่น้อมไปนะก็อสุภกรรมฐานก็อยู่ในเรื่องนี้ด้วย
อืม
เช่น
ค่ะ
เห็นหลงไหลในความไม่สวยไม่งามเนี่ยเมื่อพิจารณาอสุภกรรมฐานก็จะเห็นโทษของร่างกายหรือพิจารณากายคตาสติเนี่ยก็เห็นโทษของร่างกายว่าร่างกายนี้เนี่ยไม่ไม่ใช่ของเรา
ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นนี่ก็เป็นกรรมฐานที่ใช้ถูกกับจริตจริงๆไม่ใช่เรื่องยากหรอกยากก็คือว่าตั้งใจจะทำหรือเปล่า
อืมค่ะ
ต้องผ่านด่านแรกให้ได้เมื่อเข้าใจสภาวะนั้นตรงๆก็จะเห็นว่าสิ่งที่ตรงกันข้ามกับมันนั้นคืออะไรแล้วจริงๆแล้วกรรมฐานทุกกองนั้นตรงกันข้ามกับอกุศลทั้งหมดเป็นไปเพื่อละกุศลทั้งนั้นนั่นแหละ
อืมค่ะ อาค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าจะสอดคล้องเหมาะสมกับสถานการณ์นั้นแค่ไหนเท่านั้น
อืม
หรือในข้อที่สามไม่นึกถึงไม่นึกถึงนี่เราเจริญอานาปานสติดูลมหายใจ
ก็คือ
ก็ไม่นึกละ
ดู ค่ะ ดูอย่างอื่นไปเลย
ใช่หรือ
ที่เป็นกุศล
ใช่
ค่ะ
หาเหตุของมันก็ก็เช่นเดียวกัน
อืม ค่ะ
นี่ก็สติปัฏฐานสี่ก็ใช้ได้แนวทางการปฏิบัติสติปัฏฐานสี่การพิจารณาสิ่งต่างๆการพิจารณาธาตุกรรมฐานหาเหตุของร่างกายนี้ว่าเกิดจากองค์ประกอบอะไรเข้าใจอย่างนี้ก็ได้
อืมค่ะ อืม
อาหาเรปฏิกูลสัญญาพิจารณาถึงอาหารก็จะเห็นโทษในอาหารนี่ก็
ค่ะอาจารย์
จะเห็นทั้งเหตุและผลในเรื่องเหล่านั้นส่วนในข้อสุดท้ายนี้นี่ใช้กำลัง
ค่ะ
ข่มจิตเนี่ยการเจริญปฏิบัติต่างๆเนี่ยอย่างเช่นการเดินจงกรมซึ่งเป็นอิริยาบถที่จะต้องใช้แรง
ค่ะ
นี่ถ้าเกิดว่าจมในความคิดมากๆไปออกเดินมากๆเดินสักสิบบัลลังก์ยี่สิบบัลลังก์
อืม ให้ให้ร่างกายเหนื่อย
เดี๋ยวก็เหนื่อย
ค่ะ
ใช่ข้อที่ห้าที่พระองค์ตรัสนี่เป็นเป็นวิธีการที่มีการกระทำอยู่ด้วยมี action
ค่ะ
กระบวนการของการกำหมัดแล้วกัดฟันนี่มันคือใช้กำลังกายเข้าข่มจิต
ค่ะ หรือหยุดหายใจไปเลยไหมคะอาจารย์
เอ่อก็แล้วแต่
ค่ะ
ถ้าเข้าใจก็จะรู้ว่าเป็นวิธีการที่ใช้ทั้งกำลังกายและกำลังใจหยุดความคิดตัวเอง
ค่ะ อืม
มีตัวอย่างหนึ่งที่ที่จะเล่าให้ฟังก็คือในสมัยพุทธกาลก็มีสามเณรรูปหนึ่งท่านจะลาสิกขา
ค่ะ
ก็ไปขอพระอาจารย์ว่าขอลาสิกขาพระอาจารย์ก็บอกว่า เณร ไม่เป็นไร แต่ว่าที่เนี่ยไม่ไม่ค่อยมีน้ำใช้พระอาจารย์จะย้ายที่อยู่ ให้เณรพาไปดูที่อยู่ใหม่ก่อน
ค่ะ
พอไปดูเสร็จแล้วก็บอก เอ๊ะกุฏิไม่เรียบร้อยเณรก็ช่วยซ่อมแซมหน่อย
ค่ะ
ภารกิจของน้องเณรท่านนั้นก็คือจะต้องเรียนพระไตรปิฎกด้วย สาธยายด้วย จะต้องไปหาน้ำให้พระอาจารย์ด้วย จะต้องไปทำเสนาสนะซ่อมแซมกุฏิให้พระอาจารย์ด้วย ทำทั้งวันเลย
ค่ะ
ไม่มีเวลาที่จะคิดลาสิกขา
อืมค่ะ
มีสติอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ต้องปฏิบัติกรรมฐานด้วย
ค่ะ
แล้วกรรมฐานเนี่ยเมื่อปฏิบัติจริงก็ได้จริง
อืม
เมื่อภาวนาอยู่เรื่อยๆ กำหนดอยู่เรื่อยๆ ทำหน้าที่ของตัวเองทุกอย่างไป ปรากฏว่าลืม
ค่ะ
อืม
ลืมคิดว่าจะลาสิกขา
ลืม
อืม
อืม
นี่ก็เป็นเพราะว่า อิริยาบถหรือการกระทำทางกายนั้นเนี่ยจิตไปอยู่กับสิ่งเหล่านั้นทั้งหมด มันก็เคลื่อนจากความคิดที่เป็นอกุศล
อืมค่ะ
เหมือน เวลามีโยคีมาปฏิบัติที่มูลนิธิ ครูบาอาจารย์เคยเล่าให้ฟัง บางคนมาเดินจงกรมก็ไม่ได้ นั่งสมาธิก็ไม่ได้ นอนสมาธิก็ไม่ได้ ทำอะไรก็ไม่ได้
ค่ะ
ฟุ้งซ่านไปหมด
ค่ะอยู่กับความคิด
อืม
อยู่กับความคิดแล้วก็วุ่นวาย
ค่ะ
ฟุ้งซ่านอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือนั้นออกไปวิ่งสักรอบไป
อืมค่ะก็จะให้ไปบำเพ็ญ
อ่า ไปบำเพ็ญไปทำเหนื่อย
ให้เหนื่อย ค่ะ
พอเหนื่อยมากๆปุ๊บก็
จิตก็จะล้าใช่ไหมคะอาจารย์
จิตล้าก็ไม่มีเวลาไปคิด
อืมค่ะ
อืม
ว่างมากคนเราเนี่ย
อา
ว่างมากก็ฟุ้งซ่านมาก
อืมค่ะ
เอ่อ ว่างมากจิตก็จะหลงไหลไปในอกุศลมาก
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นบุคคลผู้ประกอบไปด้วยความเพียรเนี่ยจึงไม่ปล่อยใจให้ว่าง
ค่ะ
ในขณะที่ไม่มีอารมณ์ใดมากระทบ ก็กำหนดแล้วก็พยายามเพียรทำจิตให้มีความสงบยิ่งขึ้นไป
อืมค่ะ
เมื่อมีอารมณ์ใดมากระทบแล้ว เหมือนกับจะชักนำเราไปอกุศลก็พยายามชักนำจิตนี้ให้พ้นจากอกุศล แล้วก็ใช้วิธีการดังที่พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้ให้ ตรัสสอนพวกเราไว้ให้นี้นำมาปฏิบัติจริงๆให้เกิดผล
ค่ะ
อ่ะ
อืมค่ะ
ยังมีคำถามอะไรอีกไหม
ก็เดี๋ยวคงต้องจะฝากคำถามอาจารย์ไว้
นะ
ไว้สนทนาอีกในเบรกถัดไปเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดถามแล้วก็อาจอาจจะอธิบายไม่ไม่ไม่ทั้งหมดนะคะก็เดี๋ยวจะฝากคำถามอาจารย์ไว้นะคะว่าพระพุทธองค์เนี่ยทรงตรัส สอน ในเรื่องเนี่ย ทั้งห้าข้อเนี่ยแก่พระภิกษุแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช่หรือผู้ที่ปฏิบัติธรรมใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เป็น พระภิกษุแล้วก็ไม่ไม่ใช่ผู้ปฏิบัติเนี่ยเราสามารถที่จะน้อมนำเอาประโยชน์จากพระสูตรนี้ไปใช้ได้อย่างไรอะคะอาจารย์ ยังพอมีเวลาเหลืออีกนิดหน่อยอาจารย์อธิบายเกริ่นไว้ก่อนก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวไปตอบทีเดียวเบรกหน้าเลยก็ได้ไหม เพราะนี่น่าจะหมดเวลาแล้ว
ค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรา ทิ้งคำถามไว้นะคะแล้วก็เดี๋ยวอาจจะให้ท่านอาจารย์วุฒิชัยมาตอบในเบรกถัดไปนะคะสำหรับในช่วงนี้เราพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกับช่วงสุดท้ายนะคะช่วงที่สามของรายการพุทธปทีปสักครู่ค่ะ
สีนาโนซูเปอร์อาร์เมอร์ ที พี ไอ สำหรับงานแต่งผิวหน้า เก็บสีสูตรน้ำ ใช้ง่ายงานไว แรงยึดเกาะสูง ไม่เป็นเชื้อรา คุ้มค่าลดต้นทุน วิธีใช้ ทาผนังรอบแรกด้วยสีนาโนซูเปอร์อาร์เมอร์ ที พี ไอ สูตรผงซีเมนต์เพื่อเพิ่มแรงยึดเกาะ จากนั้นใช้สีนาโนซูเปอร์อาร์เมอร์ ที พี ไอ สำหรับงานแต่งผิวหน้า เก็บสี สูตรน้ำ ทาทับเพียงครั้งเดียวก็เสร็จสิ้น ได้ผนังสีสันตามต้องการ สีนาโนซูเปอร์อาร์เมอร์ ที พี ไอ ใช้สำหรับงานแต่งผิวหน้า เก็บสี สูตรน้ำ ประหยัดเวลา ลดค่าแรง แรงยึดเกาะสูง เพื่อบ้านที่สดใสยาวนานกว่าใคร
ติดต่อสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายปูนซีเมนต์ ที พี ไอ ทั่วประเทศ ร้านโมเดิร์นเทรด หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด หก ห้า สี่ สาม หรือทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ที พี ไอ โพลีน ดอท ซี โอ ดอท ที เอช